ก็คือพยายามลบไอ้ buff counter ออกจากบนหัวออมืดให้เร็วที่สุดนะฮะ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอ Hell ประจำเดือนเมษายนนั่นเองนะฮะวันนี้ก็มาดูชั้นที่สองกันนะฮะสำหรับชั้นที่สองเนี่ย ก็เป็นชั้นเดิมนะฮะบอสคือเจียน่านะครับ หรือว่า Oracle มืดนั่นเองนะฮะแล้วก็เงื่อนไขการทำสามดาวเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์การโจมตีโต้กลับหรือว่า buff counter นะครับสอง turn กับทำให้เป็นใบหนึ่ง turn นะฮะก็เป็นเงื่อนไขเดิม monster ชุดเดิมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ทีมสี่ตัวแรก ก็จะใช้ทีมนี้เลยนะฮะส่วนตัวสุดท้ายเราจะใช้นางเงือกน้ำนะฮะเพื่อแก้ใบนะฮะอันนี้เป็นอันนี้เป็นสูตรเดิมของเราเลยนะโดยมีเงื่อนไขว่าเงือกน้ำเนี่ยไม่ว่าเราใช้ทีมไหนก็ตามนะคือ ถึงเราจะไม่ใช้ทีมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องให้เงือกน้ำออกก่อนตัว skill หมู่อันนี้เป็น key สำคัญนะครับอ่ะส่วนแวมไฟกับคาวเกิลเนี่ยถ้าเราใช้ทีมนี้นะก็ให้มันออกก่อนเงือกน้ำได้แต่ว่าเงือกน้ำต้องออกก่อนทั้งกริฟฟอนไฟแล้วก็ทั้งตัวผัวน้ำด้วยนะครับถึงจะสามารถผ่านได้อย่างง่ายนะฮะอ่ะทีนี้มาดู rune แต่ละตัวกันนะก็อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยฮะ Despair Will นะครับร้อยสิบนะเน้นถึก Cowgirl อันนี้แก้ rune ไปใส่ตัวอื่นแล้วนะลด speed หายไปประมาณสิบได้มั้งนะอันนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เลยก็เลยลด rune ลงนะฮะก็เหลือร้อยสี่สิบสองนะก็ยังสามารถใช้ลงหอ Hell ได้นะครับอ่าแวม Violent Revenge ร้อยห้าสิบสองนะฮะตัวนี้ Violent Focus นะครับ speed เก้าสิบสอง crit rate เจ็ดสิบเจ็ด มี crit damage มีแม่นด้วย แล้วก็ถึกๆนะอ่าส่วนตัวนี้นะ speed ร้อยยี่สิบเก้านะครับทำอย่างนี้เพื่อให้มันออกก่อนกริฟฟอนไฟนะเพราะว่ากริฟฟอนไฟเนี่ยมี speed ต้นถึงร้อยยี่สิบหกนะฮะแต่ว่านางเงือกน้ำเนี่ย speed ต้นน้อยกว่าสิบหกเพราะฉะนั้นตัวนางเงือกน้ำเนี่ยจะต้องทำ speed ให้มากกว่ากริฟฟอนไฟประมาณยี่สิบกว่าๆเลยนะอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่นะแต่ก็ประมาณประมาณยี่สิบกว่าๆเนี่ยแหละฮะไม่ใช่ยี่สิบนะต้องยี่สิบกว่าๆนะถึงจะออกก่อนกริฟฟอนไฟนะครับเพราะฉะนั้นก็คำนวณ speed ดีๆนะอ่ะทีนี้มาดูในห้องกันนะฮะอย่างที่บอกนะนางเงือกน้ำเนี่ยจะต้องออกก่อนตัว skill หมู่ทั้งหมดนะครับก็อันนี้ผมลำดับ speed ของผมเนี่ยก็คือแวมไฟออกตัวแรกคาวเกิลออกตัวที่สองนะฮะอ่าแล้วนางเงือกน้ำเนี่ยออกเป็นตัวที่สามเพื่อแก้ใบนะครับเนี่ยจะเห็นว่าใบของตัวกริฟฟอนไฟกับหัวน้ำเนี่ยมันหายไปแล้ว นี่ฮะ อ่าสำหรับห้องนี้เราจะใช้แช่ไปก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันมันมี buff counter ใช่ไหมเราจะต้องแช่ไปก่อนนะ อ่าแล้วเราลบ buff counter มันทิ้งไปฮะ โอเค อ่าแล้วก็พยายามฆ่าอีฟิตมืดก่อนนะครับเพราะว่า อีฟิตมืดเนี่ยมันสามารถที่จะ อุ้ยทำไมแรงอย่างนี้ล่ะ คืออีฟิตมืดเนี่ยมันสามารถล้าง debuff ให้กับเพื่อนได้นะก็ พยายามตีอีฟิตมืดก่อนนะฮะ อ่ะที่เหลือเนี่ยพอเราผ่าน turn แรกไปได้แล้วเนี่ย ก็จะเข้าสูตรเดิมละอันนี้ ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะฮะ อืมลบ buff counter มันโอ้โหลบไม่ออกด้วย จิกตัวนี้ก่อนนะมันติด stun อยู่ โอ้ย แช่ โอเค อ่าเนี่ยเดี๋ยว buff counter มันจะหายไปหมดละคราวนี้เราก็จะเล่นง่ายแล้วนะฮะ อ่าที่เหลือก็เดี๋ยวรอให้นางเงือกน้ำเนี่ย ค่อยๆฟื้นเลือดเราคืนมานะฮะ เฮ้ยอันนี้ผมยิงผิดตัวเนี่ย จริงจริงๆเมื่อกี้ต้องยิงอีฟิตลมนะเพราะมันจะได้ turn ละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะ ได้อยู่นะ ตันมัน เนี่ยฮะอย่างที่บอกอะถ้าผ่าน turn แรกผ่าน turn แรกๆได้ไปเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะมันก็จะไปยากที่ห้องสองนั่นแหละฮะ ห้องที่สองเนี่ยมันจะเหมือนว่า มันเหมือนเป็นแบบห้องที่เราต้องลุ้นดวงอะว่า มันเราจะใส่ debuff มันติดหรือเปล่าประมาณนี้เลยนะห้องที่สองเนี่ย อ่า ไปอะตีไปเรื่อยๆฮะ ไถไปทีนึง แล้วก็ปัดลดเกจนะ อ่ะที่เหลือชิวๆแล้วนะ จิกมาเลยฮะ เนี่ยจะเห็นว่าถึงเราจะโดนตีใน turn แรกๆอ่ะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว พอเรายื้อ turn ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวนางเงือกน้ำมันก็ฮิวเต็มเองนะ อ่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่า ใครทำ speed เงือกน้ำไม่ได้เนี่ย ก็ใส่ rune swift ก็ได้นะหรือว่าใส่เป็นแบบว่า rune ผสมให้มัน speed เร็วๆ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ มันไม่ได้ fix ว่าเป็น extra turn นะแต่ว่า ถ้าเราทำ extra turn ได้อะมันก็จะดีกว่านะตรงที่ว่า มันมีโอกาสแบบฮิวรัวๆได้นะฮะ จิกตัวนี้ฮะแล้วก็จิกตัวนี้ อ่ะ ชิวๆละห้องนี้ อ่ะห้องที่สองอย่างที่บอกนะ ที่ผมบอกว่ามันจะต้องลุ้นดวงของเราอ่ะ เพราะว่า มันมีคิงมืดสามตัว และคิงมืดเนี่ยมัน มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงก็ที่ทำให้เราใส่ debuff ไม่ติดนะ เพราะฉะนั้น มันแบบว่าเหมือนว่าเราต้องมาลุ้นอะว่ามันจะติดหรือเปล่านะ เนี่ยจะเห็นว่าคาวเกิลยิงไปอย่างเงี้ยมันไม่ติดอะไรเลยนะ น่าจะลดเกรดนะอ่ะลุ้นกันนะว่าจะติดไหม เห็นปะติด slow ตัวเดียวเนี่ย ถ้าจะล่มอ่ะล่มห้องนี้แหละ เนี่ยนี่แชร์ไม่ติดเลยนะ แต่ว่าสตันติดสองตัวนะฮะ โหแล้วดูดิยิงอย่างแรงอ่ะ ถ้าผมกดไซโคนอ่ะน่าจะตายนะ ไม่ได้อะไม่ได้อันนี้ ก็จริงๆก็ต้องค่อยๆเล่นนะ <laughs> มันยากอยู่นะชั้นเนี่ยดูดิ ใส่อะไรไม่ติดเลยนะ แย่ละตายแน่เลยอะ <laughs> รถเกต โอ้ย ตายไหมเนี่ย เนี่ยฮะถึงบอกไง ปัญหามันอยู่ที่ห้องนี้แหละ <laughs> โอเคเอาเป็นว่า ก็ลุ้นเอาแล้วกันว่ามันจะว่ามันจะใส่ debuff ติดไหมถ้าใส่ debuff ติดก็ผ่านใส่ debuff ไม่ติดก็เริ่มใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอที่ห้องบอสนะครับ <laughs> โอเคครับก็ ผมไปรีชั้นมาแล้วแล้วก็มาที่ห้องบอสแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะว่าไอ้ห้องนู้นอะยากกว่าห้องนี้อีกหมายถึงห้องที่สองอะยากกว่าห้องนี้นะถ้าเกิดว่า เราสามารถผ่านมาถึงห้องนี้ได้แล้วเนี่ย เราจะเล่นง่ายกว่าห้องที่สองนะครับก็ คีย์ของชั้นนี้เนี่ยก็คือพยายามลบไอ้ buff counter ออกจากบนหัวออมืดให้เร็วที่สุดนะฮะแต่ว่า ไม่ต้องห่วงว่า turn แรกเนี่ยยังไง turn แรกเนี่ยบอสมันมันติดใบ นะครับเพราะฉะนั้นบอสมันจะไม่สามารถไอ้นี้ได้อยู่แล้วนะมันจะไม่สามารถวางระเบิดเราได้อยู่แล้วนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราใส่โล่ได้เลยนะกัน damage นะฮะ อ่า แล้วก็ แช่ไปก่อนนะฮะเพราะว่ามันยังมี buff counter อยู่บนหัวนะเราใช้แช่ไปก่อนนะฮะ อ่าแล้วก็ Cowgirl เนี่ยพยายามยิงกดเกจออมืดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปั่นลดเกจมันเฮ้ยไม่ลดเกจเลย ไม่ลดเกจออมืดเลย อืมสงสัยต้องยอมโดนสักทีหนึ่งนะอย่างเงี้ย เมื่อกี้ไซโคนไม่ลดเกจเลยนะ จิกไปก่อนไม่ชี้อีก สวยงามนะฮะ เออนี่แหละ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ลด speed มัน อืมปั่นลดเกจปั่นลดเกจมันก่อนนะ ไม่ลดเกจออมืดเลย ลบ buff ก็ไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรอบเนี่ย ปกติผมเล่นมันก็ไม่ลบยากขนาดนี้นะ ไม่เป็นไรฮะตั้งสติแล้วก็ตีไปเรื่อยๆฮะจิกมันนั่นแหละ อันนี้ผมได้ อี เอ็กซ์ เยอะนะตาเนี่ย ไม่งั้นมันไม่งั้นอาจจะแย่ก็ได้นะฮะ ลดเกรดมาเลยแล้วกัน ก็เล่นประมาณนี้โดยรวมแล้วเนี่ยห้องนี้มันจะเล่นง่ายกว่าห้องที่สองนะก็ ถ้าผ่านห้องที่สองมาได้เนี่ยห้องนี้ง่ายกว่าแน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่ชั้นที่สามนะครับ สำหรับชั้นที่สามเนี่ยเป็น เป็นชั้นเดิมแต่ว่า เปลี่ยนเงื่อนไขทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ